พิธาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชนสวัสดีครับผมพิธาลิมเจริญรัตหัวหน้าพักก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าองค์คาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมดไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา112มาเป็นเงื่อนไขข้ขออ้าง แต่การที่ผมไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่าความหวังของพวกเราในการเปลี่ยนแปลงประเทศจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายกแต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนขั้วพลิกข้างหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิมพิธาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ใช่เรื่องสำคัญ พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เป็นไม่สำคัญแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน27ล้านเสียงที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งต้องมีความหมายเพราะฉะนั้นครับพรรคก้าไกลพร้อมสนับสนุนพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้จงได้ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่นการเสืบออดอำนาจของกลุ่มขั้วอำนาจเดิม จะไม่มีวันสำเร็จขอให้ประชาชนอย่าพึ่งหมดหวังประเทศไทยวันนี้เดินมาไกลาแล้วครับและจะไม่มีวันถอยกลับเราจะไม่ปล่อยให้เขาหมุนเวลาพาประเทศกลับสู่อดีตอีกต่อไปขอบคุณมากครับ